คนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ช่วงนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ฝนตกค่ะ
ฝนตกบ่อยเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนพกร่มหรือว่าพกเสื้อกันฝนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โอเคไหมคะ พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรคะ ทราบไหม กิจกรรมไหว้ครูใช่ไหมคะ เราเตรียมการทำพานหรือยัง เตรียมพานหรือยังว่ารูปแบบของพานเป็นแบบไหนบ้าง เตรียมแล้ว แล้วมีองค์ประกอบที่สำคัญของพานไหว้ครูไหมคะ
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
ดอกเข็ม ดอกมะเขือ หญ้าแพรก
สี่อย่างใช่ไหมคะ ข้าวตอก ดอกมะเขือ หญ้าแพรก แล้วก็ดอกเข็ม ความหมายทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างในสี่อย่าง
ทราบค่ะ
ดังนั้นให้มาบอกความหมายครูในวันพรุ่งนี้นะ โอเคไหม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เจราจาริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจน เฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร